สบายดีและสวัสดีเด้อ พ่อแม่พี่น้อง เอฟซี เบิดสุผู้สุคนเนาะ
ฮะ มา มา
ไผ เฮ้ย กินบ่ตำบักหุ่งเฮ้ย กินบ่ตำบักหุ่งเฮ้ย สบายดี
แล้วช่างว่าแท้
กินบ่
สบายทานยาคูอีกแล้ว
<laughs> สบายดีเด้อสะ โดย มาช่วยกันนะแม่สะ สบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
มันก็บ่แม่น มันก็บ่แม่นนะ
ฮะ
หรือจะให้ป้าจันตำบ่
กะดีคือกัน เอาบ่ป้าจัน ลองบ่
แตกเด้
ยัง
ป้าจันนี่ FC สั่งห้ามเด้อ อย่าห้าม
ห้ามตำบ่ โอ้
ห้ามใกล้อันน่ะ บ่ ห้ามใกล้อันเวลาเฮานึ่งข้าว
อ๋อ
กองไฟนะ
ห้ามใกล้เหรอ
เวลาต้มหมี่ต้ม ห้ามใกล้เด็ดขาด
แล้วก็ห้ามตำอีก โอ้ เจ้าก็ย้านอยู่บ่แม่น้องเชอ
แม่น้องเชอสบายได้เนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
บ่ได้เป็นสูตรแล้วได้
โอ้
หมู่บ่ใช่แล้ว
โคกสากเราไปแตกบ่ได้
บ่ต้องเฮ็ดหยัง
สบาย บ่ต้องมีหยังล้างเลย
โอ้ย ดีแล้วเจ้ายังมีหวดนึ่งข้าวเนาะ ดีแต่เราบ่เฮ็ดใหม่ บ่ โอ้ ไปก่อนเลย จะไปตำก่อน โดย ไป โอ้ แซ่บอยู่แล้วไปตำนะ อ่ะ สิให้ตำหุ่งกินเองนะบัดนี้ ไปเมื่อกี้นี่บ่ได้กิน
จัดเลย มัก
แม่น้องไอติมลาก
มักเข้ม จัดไปโลด
มักเข้มมักหวาน
เออ ตำให้กินแบบ
โอ้ บ่ยาก
บ่ตำบ่แซ่บ
เครื่องครบเลยเนาะบัดนี้
พอตำใส่แป้งนัวเทื่อละสองช้อน
โอ้ย
โอ้ยเนาะ อันนี้คนสิแล่นลงกลางทางเด้ แม่พี่น้องเอ้ย
บ้านเจ้ากินอยู่แป้งนัว
โอ้ย เหลือแล้ว กินคือกัน
บ้านเจ้าเห็นบาดเพิ่นสิเมือ เพิ่นซื้อเมือเป็นกระสอบ โอ้ย เจ้าคือกิน สิกินเบิด
กินคือกัน กินคือกัน
ลุงบ่ได้ โอ้ ตาย
ได้ ติดกับมุกหั่นแหละ ไปใส่กะมีส้มตำไว้
เที่ยวบนแล้วไปอยู่
บ่ได้กินกับบ่แล้ว
มันเล่าใส่บ่ เล่าใส่บ่ ถ้าเที่ยวบนไปอยู่
หมู่อยู่หันเพิ่นชวนไปเที่ยวอยู่นะ เฮ้ย เฮาชวนไปเฮ็ด
บักนาวแล้วก็ดกๆ เนาะ เห็นบ่
ใช่
พวกมีต้น
บ่
ไว้ลอยเรือเท่านั้น แต่ลงทุนมันหลาย
โอ้ หนุ่มอีสานเพิ่นน่ะ
ลงทุนมันหลาย
โลละ 5 บาท โลละ 5 บาท
สุดยอดได้นี่แล้วเนาะ
เงินไทย 5 บาทเงินไทย แต่บัดนี้ลงทุนมันแพงที่ละบาท
นี่ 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 นี่
บัดนี้อัน น้ำมัน
ตำเพื่อกันเลย
ละ10 บาทก็บ่ได้ละ
ตำเพื่อ
ได้
นะ
แต่โคงไก่
หลาย
กรอบก่อน
ไปเลยไปเลย
เอามากรอกก่อน
ไปเข้าบ่ ไปร้านของมาเสียงแล้วนี้ไปอยู่บนพิษณุโลก ไปทางเหนือเลย เขาไปบนเจ้ามาเชียงใหม่
ไปไกลเรื่อย
กำลังใจ 30 ไปอยู่นอกเมืองว่า
ก้อยดิบ ก้อยดิบบ่
มีไผเนาะ ขั่วเนาะ
ตลาดมันเกือบห้าง
ลงมา ถ้าหูก็ลงมาคือเก่า สภาพเก่า
หน่อยนะ มันบ่เฮ็ดเอา มันก็อยู่หาเจ้า
ก็ลงมาสภาพเก่า
ผู้นั้นก็เศร้า ผู้นี้ก็เศร้าเนาะ มันซักมันบ่ทนใหญ่หลาย มันว่าเป็น ให้แม่ 30,000 กันนะ ไปใส่ เฮ็ดของมัน 2 ล้าน
ไปแล้ว มัน
แม่นยังบอกซักก็เศร้าหมด เศร้าหมด ล้าน 20 ล้านหนึ่งบ่พอ 2 ล้านเอาไป
อย่างละสองแล้วเนาะ ตอนนั้นข้อยรู้สึกว่าสองจองแล้วตอนนั้น
แต่ว่าอันนี้มันสิเค็ม เขาใส่น้ำปลาเนี่ย
ดูน้ำเลยพี่น้อง
เส้นข้าวปุ้นเลยเนาะ
ตัวเนาะ
งานหลังใส่ก่อน หนามาเบิ่ง
เปิดอันนี้บ่ แต่เราเว้าเล่นหรือเราเว้า
เราเว้าเล่นหรือเว้าอีหลีเราจะเอา
สิเอาอยู่ในบ้านอ่ะ เรายกแก้วกันอยู่
มาไปตำพลา ไปกินแต่ของ
เอาปรับปรุงเครื่องเพื่อเลยได้
มีเบิดตัวอย่างก้อยกันยัง ไม่หมอนี่
กินก้อยอะไรเนาะ
ตัวสุกก็ย่างตัวดิบก็ย่าง
เที่ยงไปกินข้าวแล้ว
นั่นแหละ
ตัวนี้สุก
พระเขามาคงอันนี้เต้งอยู่นี่
ตัวสุกตัวดิบ
ดีเล่น
ก็ดีบ่เอาดอกครับ
ตัวผมนี่หมดแล้วมอง
ดิบไปกินเพื่อน
เนี่ยแล้วก็ไปทางคุณบ้าน
หามองนอนเลย
หามองแล้วบ่นั่น
เปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้ว
เรียกเขาเป็นครบอยู่เนาะ
ดูสี
แก่เสียยังดิ
เรียนเขาเป็นครบแล้วบ้านนี่ครบของให้แล้วบ้านนี่
แซ่บบ่
แซ่บ
แซ่บแบ่งแน่น้อยๆน้อยๆหลายโพด ครับ พอแล้วพอแล้ว
กินบ่จ้ะกินกับแม่ไงเพิ่นเนาะ ลองซิเมืองเนาะ
เอาต้มบ่ เอาบ่ต้ม เอาบ่
นี่บ่
บ่ต้ม
เอาบ่ ถ้าเขาจะกินข้าวกินหยังก็เอาบ่อยากกินส้มไปซื้อบ่
ใส่ถาดไปเลยเนาะ
ตามหาถาดไปพี่น้อง ป้างัวตัวนี้คือเห็นอยู่ในห้างสวดได้เสริมสวยพุ่นเนาะ งัวตัวนี้ไหม คือเห็นอยู่ในห้างเสริมสวยพุ่น แม่นคืออยู่ได้ สวยเบื้องมาท่านได้นั่งเนาะ ตอนนี้กำลังม่วนให้พี่น้อง
หากินเองเด้ มาฟังเลย
เลยเลยเนาะนี่เปื่อยเลยพ่อแม่พี่น้องเลย เพิ่นให้ตักกินเองเด้ เฮ็ดแจ่วเนาะ
แจ่วขม
แต่ว่าต้มก็เปื่อยเปื่อย พอแล้วเนาะ เอาบ่ล่ะ
เอา
เอาลาบ
ลาบสุกแล้ว ลาบดิบบ่มีไผกินดอก
อาหาร
ไปว่าเก็บ
มื้อนี่แล้ว จับไผจับมันแหละ ข้าวอยู่ในกล่องโฟม ข้าวอยู่ในกล่องโฟม ข้าวก็เพิ่นเฮ็ดแบบนี้ได้เนาะ แม่น
ตอนนี้ก่อน เพราะว่าถ้าเพิ่นกินจังสิมาใหม่เนาะ
เอ้า มาเลยทางนี้ ไอ้ช่วยว่าแท้นี่พี่น้องเอ้ย
ข่อยก็ย้านพ่อแม่พี่น้องบ่ทัน
โดย โดย
ย้านเพิ่นบ่กล้ากิน
คนพ่อฟังกันบ่ เอา
ฟังมาพี่ก็ได้ มา กินนอกบ่
นอกเรานอนอยู่
เออ
มันไปหอมกว้างบ่ได้กว้าง
ไม่ยักกันนี่มันรอบที่สามแล้วนี่
ฮะ รอบที่เท่าใดก็ได้เฮ็ดให้
จะกินกับกิน
โอ้ย ที่สามไปวันที่สอง วันนั้นเท่ากับกินจะ
แต่มันก็ปวดหัวดีนะ
เอาใช่เจ้าคือ
น้ำบ่ได้มาแล้วน้ำ
น้ำแข็งในกระติกน้อยอะแม่นนะ
3 โมง
มาแม่
ได้ยิน
สบายดีไหมเจ้านะ
แต่ว่า
สบาย
ได้ยินบ่นานาว่าจัง
ใช้พัดลมเนาะ มาแม่บ่เสียง เฮ็ดคอตกแท้
เจ้าเก่าจะรับนี่พวกผู้หญิงนี่แต่งหน้าแหละ เจ้าน่ะ
มา มา พ่อแม่พี่น้องกินข้าวเนาะบัดนี้
แม่นว่าฮู้ว่าเขาคนรับ